สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถาอินเตอร์นิวนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเป็นความเคลื่อนไหวของนางสาวจุฑาทิพย์สิริขันธ์หรือว่าอั๊วแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมอดีตประธานสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ระบุบอกว่าชีวิตนักศึกษาปีสี่ที่กำลังจะเรียนจบและวางแผนทำนั่นนี่เยอะมากเมื่อคืนรู้ว่า มาโดนยกเลิกพาสปอร์ตจากคดีการเมืองและออกนอกประเทศไม่ได้แล้วชีวิตโคตรพังนะฮะ นี่ฮะสำหรับอั๊วจุฑาทิพย์สิริขันธ์ซึ่งเป็นแกนนำหลักแนวร่วมธรรมศาสตร์และก็การชุมนุมเป็นอดีตประธานสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือว่าสนทเธอนั้นตกเป็นผู้ต้องหารายที่สิบสี่ที่ถูกออกหมายจับจากการร่วมชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับแต่ว่าเพิ่งรู้ตัวเองนะว่าวันนี้เนี่ยตัวเองนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้ ถูกยกเลิกเรื่องของพาสปอร์ตนะฮะแล้วก็รู้นะฮะว่าการเข้าร่วมชุมนุมลักษณะแบบนี้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยครับนี่ฮะเธอไม่รู้จะออกมา คร่ำครวญไปทำไมนะครับในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเธอก็เป็นคนที่ทำเองทั้งสิ้นนะครับดังนั้น นี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ต้องให้ทางด้านเยาวชนคนรุ่นใหม่นั้นดูนะครับว่าการเคลื่อนไหวอะไรใดๆก็ตามที่เรียกว่าไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมนั้นเนี่ยท้ายที่สุดแล้วก็ส่งผลกระทบต่อชีวิตของตัวเองนะครับอย่างเช่นอัวเนี่ยครับล่าสุดนั้นก็อย่างที่บอกนะว่าท้ายที่สุดก็ถูกยกเลิกพาสปอร์ตการที่จะเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าการที่จะไปทำอะไรใดๆก็ตามเนี่ยตอนนี้ชีวิตนั้นก็จะยากลำบากมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องคิดเอาไว้นะครับว่า ชีวิตที่จะต้องเดินหลังจากนี้นั้น แน่นอนครับเมื่อก้าวย่างเข้ามาอยู่บนเส้นทางการเคลื่อนไหวเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมืองแล้วก็สิ่งสำคัญนั้นเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ก็ย่อมได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อยนะครับกับชีวิตแทนที่จะได้นำพาตัวเองนั้นไปสู่สิ่งที่ดีนะครับเรื่องของการใช้ชีวิตการทำงานการศึกษาในอนาคตนั้นกลับว่าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมาเจอแบบนี้ก็โทษใครไม่ได้ครับเรื่องแบบนี้ก็อยู่ที่ตัวคุณเองแล้วก็สิ่งสำคัญนั้นบรรดาผู้ปกครองของเด็กเหล่านี้เนี่ยนะครับว่าชี้แนะแนวทางการเดินให้กับลูกอย่างไรรวมถึงบรรดาอาจารย์เนี่ยนะครับที่คอยพร่ำสอนก็ถือว่าเป็นบ้านที่สองของเด็กเหล่านี้เนี่ยครับพร่ำสอนอย่างไรให้เด็กเหล่านี้ต้องเจอกับเรื่องของคดีความต่างๆนะครับซึ่งหลายคดีนั้นต้องบอกว่าเป็นคดีที่ร้ายแรงเนี่ยนะครับส่วนคดีที่เป็นคดียิบย่อยคดีหมิ่นประมาทหรือว่าคดีอะไรแบบนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของสังคมนะครับที่จะต้องโดนดำเนินคดีกันบ้างแต่ว่าในเรื่องของลักษณะที่เป็นไปอย่างเช่นคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมาตรายุยงปลุกปั่นให้เกิดความกระด้างกระเดื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบหกอะไรแบบนี้นี่ก็คือเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยนะครับเวลานี้ก็ถามว่าทางด้าน จุฑาทิพย์นั้นเธอจะมาโอดครวญแล้วก็โทษใครไม่ได้สุดท้ายต้องโทษตัวเองเพียงเท่านั้นครับ